รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักศึกษามาพบกับรายวิชาสังคมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะ มีบทที่ 3 อีกครั้งหนึ่งเศรษฐศาสตร์ มาในครั้งนี้นะครับผมจะพูดถึงความสัมพันธ์และผลกระทบทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศกับภูมิภาคต่างๆทั่วโลกนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เศรษฐกิจระหว่างประเทศคืออะไร เศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับก็คือการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการระหว่างประเทศนะครับซึ่งประกอบไปด้วยการค้าระหว่างประเทศการชำระเงินระหว่างประเทศ รวมถึงการร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศด้วย ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกันก่อนว่าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันคืออะไร การค้าระหว่างประเทศนะครับหรือ international trade นะฮะก็คือการนำสินค้าและบริการจากประเทศหนึ่งแลกเปลี่ยนกับอีกประเทศหนึ่งง่ายๆนะครับการค้าระหว่างประเทศคือการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการระหว่าง2ประเทศหรือ3หรือ4ก็แล้วแต่นะฮะตามข้อตกลงสัญญานะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดการขยายตัวทางการค้าระหว่างประเทศนะฮะก็จะมีอยู่ทั้งหมด5ข้อเลยกันนะครับหนึ่งเลยก็คือความแตกต่างของทรัพยากรและปัจจัยการผลิตนะฮะตัวอย่างเช่นราคาของวัตถุดิบคุณภาพแรงงานการให้บริการอะไรประมาณนี้นะครับข้อ2นะฮะความแตกต่างของลักษณะทางกายภาพก็ตัวอย่างเช่นภูมิประเทศนะภูมิอากาศซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยทำให้ผลผลิตที่แต่ละประเทศได้รับเนี่ยมีความแตกต่างกัน 3. ความแตกต่างในความสามารถทางการผลิตนะเช่นเทคโนโลยีหรือต้นทุนการผลิตนะ บางประเทศเนี้ยเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่า เขามีการพัฒนามีทุนหนากว่าอีกประเทศหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันประเทศที่มีทุนน้อยนะฮะมีเทคโนโลยีไม่เท่านะครับอาจจะมีทรัพยากรอาจจะมีสินค้าบางอย่างที่ว่าอีกประเทศหนึ่งซึ่งมีความพร้อมทางด้านทุนแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเขาต้องการนะก็เกิดการแลกเปลี่ยนเกิดการค้าระหว่างประเทศระหว่างสองประเทศ ข้อ4นะครับการสนับสนุนจากภาครัฐบาลและก็กฎหมายที่เอื้อต่อการลงทุนจะสังเกตได้นะครับว่ารัฐบาลแต่ละประเทศเนี้ยก็จะพยายามเสาะหาความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจนะ ข้อ5นะฮะโครงสร้างทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศต้องย้อนกลับไปในตอนก่อนหน้านี้นะฮะที่พูดถึงเรื่องตลาดพูดถึงเรื่องของระบบเศรษฐกิจทั้งหลายนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีทั้งระบบเศรษฐกิจที่เป็นแบบผูกขาดหรือเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ แล้วก็เศรษฐกิจแบบตลาดเสรีนิยม ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็มักจะเน้นไปในทางทุนนิยมด้วย ที่กล่าวถึงเรื่องของระบบเศรษฐกิจเนี่ยของแต่ละประเทศที่มีความแตกต่างกันเนี่ยมันทำให้เกิดกรอบความร่วมมือที่ทำให้เกิดการขยายตัวทางการค้านะฮะ ประเทศที่มีเศรษฐกิจเสรีก็จะมีการขยายตัวทางการค้าระหว่างประเทศเนี้ยเยอะนะครับในขณะที่ประเทศที่มีเศรษฐกิจระบบผูกขาดหรือแบบคอมมิวนิสต์นะฮะ ระบบการค้าก็จะขึ้นอยู่กับรัฐบาล ในส่วนของประโยชน์ของการค้าระหว่างประเทศนะฮะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5ข้อเช่นเดียวกันนะฮะ ก็1เลยแต่ละประเทศเนี้ยมีสินค้าครบตามต้องการนะครับ ก่อนอื่นนักศึกษาต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะว่าในแต่ละประเทศเนี้ย ไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าได้ครบทุกประเทศที่โลกมีนะครับ จำเป็นที่จะต้องมีการค้าระหว่างประเทศเพื่อเติมเต็มในส่วนที่ขาด อย่างเช่นบางประเทศไม่สามารถผลิตน้ำมันได้ ในขณะเดียวกันประเทศที่ผลิตน้ำมันเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ก็เกิดการค้าขายระหว่างประเทศเพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ประเทศนั้นๆขาดแคลนนะครับ ข้อ2เนี่ยการผลิตสินค้าในประเทศต่างๆจะมีการแข่งขันทางด้านคุณภาพและประสิทธิภาพแน่นอนนะครับว่าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เอาสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ แต่ละประเทศเนี่ยเขาผลิตกันได้อยู่แล้วมีฐานการผลิต ในแต่ละประเทศอยู่แล้วนะครับมันก็เกิดการแข่งขันกัน นะครับเพื่อที่จะสู้กันในตลาดโลกนะฮะในตลาดการค้าในระดับโลกเลยนะครับ ข้อ3นะฮะการกระจายผลผลิตไปสู่ผู้บริโภคอย่างกว้างขวาง นะครับ เป็นการจัดสรรทรัพยากรของโลกที่มีอยู่อย่างจำกัดให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชากรโลกอย่างทั่วถึงก็เหมือนกับข้อแรกนะฮะที่ผมบอกว่า ประเทศที่มีสินค้าที่ขาดแคลนเนี่ยเขาจะเติมเต็มด้วยสินค้าที่ผลิตจากประเทศที่เขามีศักยภาพ นั่นก็คือการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยนะฮะ ในบางพื้นที่เนี่ยเพื่อให้มีการกระจายกันอย่างทั่วถึง อันนี้พูดถึงในระดับโลกนะครับ ข้อ4นะเกิดความเติบโตทางเศรษฐกิจการขยายตัวของการผลิตการจ้างงานการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตระหว่างประเทศ เกิดความรู้ความชำนาญเฉพาะอย่างมีโอกาสพัฒนาประเทศตนให้ทัดเทียมกันได้อันนี้ตัวอย่างง่ายๆก็คือเรื่องของฐานการผลิตนะฮะ อย่างบริษัทใหญ่ๆที่มี สำนักงานอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ประเทศหนึ่งนะครับแต่เขามาตั้งฐานการผลิตเพื่อมาใช้ทรัพยากรในประเทศนั้นๆนะครับ เป็นการลดต้นทุนในการจัดส่งสินค้าข้ามประเทศ ซึ่งการมาตั้งฐานการผลิตเนี่ยก็แน่นอนว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้น มีการนำเทคโนโลยีที่มาจากต้นทางนะครับมาสู่ฐานผลิตในประเทศนั้นๆนะฮะ สร้างความรู้ความชำนาญเฉพาะอย่างให้แก่แรงงานซึ่งเป็นคนประเทศที่ฐานการผลิตตั้งอยู่นะครับ ข้อที่ 5 การผลิตสินค้าเป็นการผลิตเพื่อการค้าหรือมีเศรษฐกิจแบบการค้านะครับ ก็คือประเทศที่ทำการซื้อขายระหว่างกันเนี่ยเขาเรียกว่าประเทศคู่ค้านะฮะสินค้าที่นำมาจากต่างประเทศเพื่อนำเข้ามาจำหน่ายเรียกว่าสินค้านำเข้าหรือ import ส่วนสินค้าที่ผลิตได้นำส่งออกไปจำหน่ายในต่างประเทศเรียกว่าสินค้าส่งออก หรือ export นะครับซึ่งการผลิตเนี้ยทำให้เกิดเศรษฐกิจแบบการค้าเศรษฐกิจแบบการค้าก็คือสร้างประเทศคู่ค้ามีสินค้านำเข้าและมีสินค้าส่งออกนะฮะเป็นระบบการค้า นโยบายการค้าระหว่างประเทศนะฮะ Trade Policy เป็นแนวทางปฏิบัติทางการค้ากับประเทศต่างๆซึ่งมักกำหนดขึ้นเพื่อรักษาประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประชาชน แบ่งเป็น2ลักษณะนะครับ1ก็คือนโยบายการค้าแบบเสรีนิยมแล้วก็2นะครับนโยบายการค้าแบบคุ้มกันนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่า นโยบายการค้าแบบเสรีเนี่ยเขามีวิธีการยังไงกันบ้างนะครับ วิธีการที่เขาใช้เนี่ยก็คือ ข้อแรกเลย ไม่มีการเก็บ ภาษีคุ้มกัน คือไม่กำหนดภาษี ขาเข้าไม่เก็บค่าพรีเมียมนะครับคือปลอดภาษีอะไรนะ2นะครับไม่ให้สิทธิทางการค้าแก่ประเทศหนึ่งเฉพาะประเทศ ถ้าเกิดนักศึกษาย้อนเข้าไปในสมัยประวัติศาสตร์ในยุคประวัติศาสตร์มันก็จะมีการทำสนธิสัญญาทางการค้าซึ่งนั่นเป็นการค้าแบบผูกขาดนะฮะ ประเทศหนึ่งทำสัญญาการค้ากับประเทศมหาอำนาจหรือประเทศเจ้านิคมนะ เพื่อผูกขาดการค้าขายเฉพาะประเทศเจ้านิคมอย่างเดียวกับประเทศนี้ ข้อ3นะฮะ หลักการแบ่งงานกันทำนะครับ เลือกผลิตเฉพาะสินค้าที่ตนถนัดทำให้ต้นทุนในการผลิตสินค้าเนี่ยต่ำลงแต่สินค้าเนี่ยมีคุณภาพเกิดประโยชน์ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค การค้าแบบเสรีก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่า ประเทศที่มีความพร้อมมีศักยภาพในด้านหนึ่ง ทำการค้ากับประเทศที่มีความพร้อม ในอีกด้านหนึ่งซึ่ง ต่างฝ่ายต่างทดแทนในส่วนที่ขาดหายนะครับ ข้อ4นะไม่มีข้อจำกัดทางการค้าก็คือไม่มีการกำหนดโควต้าการผลิตสินค้านะครับแต่ง่ายๆก็เหมือนกับ ถ้าเกิดว่าเป็นนโยบายการค้าแบบเสรีอย่างเช่นเอาพืชผลทางการเกษตรกับน้ำมันแล้วกัน นะครับ ไม่มีโควต้าจำกัดว่าประเทศที่ผลิตน้ำมันเนี่ยสามารถส่งออกให้ได้เท่านี้นะครับนี่คือการจำกัดปริมาณนะครับ แต่การค้าแบบเสรีเนี่ยก็คือว่าประเทศที่ขายน้ำมันเนี่ยเขาอาจจะแบบต้องการเท่าไหร่เอาไปเลยขายเต็มที่นะครับไม่มีโควต้าไม่มีเพดานประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศต่างๆยกเลิกนโยบายการค้าแบบเสรีไปแล้วเนื่องจากประเทศที่เป็นเกษตรกรรมเนี่ยจะเสียเปรียบประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมนะทำให้เกิดภาวะปัญหาขาดดุลทางการค้าเงินทองรั่วไหลไปประเทศอื่นมากและสถานการณ์ทางการเมืองโลกที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะมีการกีดกันการค้าซึ่งกันและกันก็อย่างที่บอกนะครับมันก็มีการตั้งกำแพงภาษีขึ้นมานะซึ่งการค้าแบบเสรีเนี่ยจะไม่มีกำแพงภาษีนโยบายการค้าเสรีเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในอดีตนะครับนานมาแล้วนะฮะก็ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นลัทธิพาณิชย์นิยมสมัยยุคล่าอาณานิคมอะไรแถวๆนั้นนะฮะ ต่อนะครับ นโยบายการค้าแบบคุ้มกันนะฮะ protective policy นะเป็นนโยบายการค้าที่จำกัดสินค้าที่มีการนำเข้ามาแข่งขันกับสินค้าที่ผลิตได้ในประเทศนโยบายนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองการผลิตภายในประเทศ ซึ่งประเทศที่ใช้นโยบายการค้าแบบคุ้มกันเนี่ยมักจะใช้วิธีการดังต่อไปนี้นะฮะ ก็หนึ่งเลยคือการตั้งกำแพงภาษีนักศึกษาสังเกตนะครับทุกประเทศเนี่ยจะมีกำแพงภาษีนำเข้า กำหนดอัตราภาษีสินค้านำเข้าสูงกว่าชาติอื่นๆหรือเก็บภาษีหลายอัตรานะครับถามว่าการตั้งกำแพงภาษีเนี่ยเป็นการคุ้มกันสินค้าที่ผลิตได้ภายในประเทศอย่างไรนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อสินค้าที่ผลิตได้ภายในประเทศเนี่ยแต่มันเกิดมีการนำเข้าขึ้นมานะฮะ เราก็ตั้งภาษีนำเข้าให้สูงเอาไว้ทำให้กลุ่มผู้ค้าที่อยากจะนำเข้าสินค้าที่ เราสามารถผลิตได้กันในประเทศเนี้ย เขาได้ ลดปริมาณการนำเข้า2นะครับกำหนดปริมาณการนำเข้าหรือส่งออกสินค้าบางชนิดนะฮะกำหนดโควต้าในอดีตเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะมีการ จำกัดสินค้าต้องห้ามส่งออกก็อย่างเช่นปลาเกลือ ข้าวนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการปลดล็อกสินค้าพวกนี้นะครับ แต่ก็จะมีการจำกัดปริมาณว่าสามารถส่งออกได้กี่ตันนะครับ ข้อ3นะฮะห้ามนำเข้าหรือส่งออกสินค้าบางชนิดซึ่งแน่นอนนะครับทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยฮะมักจะมีกฎหมายในการควบคุมสินค้าที่เป็นสัตว์ป่าห้ามซื้อขายนะครับมีเป็นกฎหมายซึ่งการห้ามนำเข้าหรือส่งออกสินค้าบางชนิดเนี่ยก็ช่วยปกป้องสินค้าที่สามารถผลิตได้ภายในประเทศ ทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์สินค้าล้นตลาด ข้อ4นะครับการให้เงินอุดหนุนเช่นให้เงินอุดหนุนแก่ผู้ผลิตในประเทศหรือผู้ส่งออกสินค้าบางชนิดลดภาษีส่งออกเพื่อให้เกิดความสะดวกด้านสินเชื่อ นะ สินค้าบางประเภทเนี่ยรัฐบาล ส่งเสริมให้มีการส่งออกนะฮะ ก็จะมีนโยบายในการกระตุ้นการส่งออกก็อย่างเช่นว่าการลดภาษีการส่งออกนะครับ ซึ่งสินค้าที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆที่ว่าจะมีการกระตุ้นการส่งออกกันบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นพวกข้าว ก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าการเกษตรแปรรูป นะครับ อะไรทำนองนั้นนะฮะ ในส่วนของนโยบายการค้าต่างประเทศของไทยนะครับ พื้นที่ทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยเป็นเกษตรกรรมนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการเสียเปรียบดุลการค้าจึงใช้นโยบายการค้าต่างประเทศแบบคุ้มกันนะฮะ ซึ่งการคุ้มกันเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับอยู่3อย่างนะฮะหนึ่งคือใช้นโยบายการค้าแบบคุ้มกันนี่แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ข้อ2ครับให้เอกชนมีบทบาทในการค้าให้มากที่สุด ใช้ระบบภาษีศุลกากรพิกัดอัตราเดียวเก็บภาษีครั้งเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน การใช้นโยบายการค้าแบบคุ้มกันเนี่ยโดยการนำเอามาตรการต่างๆมาใช้นะครับการตั้งกำแพงภาษีการกำหนดปริมาณการนำเข้าสินค้าการส่งออกสินค้า เพื่อคุ้มครองอุตสาหกรรมและการผลิตสินค้าภายในประเทศ ทีนี้ในส่วนของการให้เอกชนมีบทบาททางการค้าเนี่ย รัฐบาลจะส่งเสริมให้เอกชนดำเนินการส่งออกสินค้าบางอย่างที่รัฐเป็นผู้ดำเนินการส่งออกตัวอย่างเช่น ข้าวผมบอกไปแล้วนะครับว่ามีการสนับสนุนให้ ส่งออกข้าวนะครับเพราะว่าข้าวเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยด้วยนะครับข้าวในที่นี้ไม่จำกัดเฉพาะข้าวเจ้านะข้าวเหนียวก็ด้วยนะครับ รวมถึงพืชผลทางการเกษตรอย่างเช่นข้าวโพดน้ำตาลเป็นต้น รวมถึงการใช้ระบบภาษีศุลกากรพิกัดอัตราเดียว นะครับสินค้าที่นำเข้าจากประเทศใดๆก็ตามรัฐจะเก็บภาษีศุลกากรใน อัตราเดียวกัน ไม่ให้สิทธิ์หรือกีดกันประเทศใดเป็นพิเศษนะอย่างเช่นว่า ประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ทางการทูตไม่ดีกับอีกประเทศหนึ่งแต่ว่าเกิดการ ซื้อขายกันระหว่างประเทศเราจะไปเพิ่มเพดานภาษีเฉพาะประเทศนั้นไม่ได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลกหรือ WTO นะฮะ ถามว่าข้อกำหนดพวกนี้นะครับสร้างขึ้นเอาไว้เพื่ออะไร ถ้าเกิดย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์โลกนะครับองค์การความร่วมมือที่เกิดขึ้น ในโลกใบนี้นะฮะ ที่ต้องการความร่วมมือจากทุกประเทศในโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์การสันนิบาตโลกซึ่งล่มสลายไปเพราะไม่สามารถหยุดยั้งเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2ได้นะครับ องค์การนั้นก็เกิดขึ้นมาเพื่อสร้างสันติภาพของโลกนะหลังจากนั้นก็เกิด United Nations หรือ UN นะองค์การสหประชาชาติเพื่อที่จะเข้ามาควบคุมดูแลรักษาสันติภาพแล้วก็ยุติความขัดแย้งต่างๆนะครับองค์กรระดับโลกทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งนะครับ รวมถึง WTO ด้วยนะครับก็มาสร้างเสถียรภาพในเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะฮะ World Trade Organization ปริมาณการค้าระหว่างประเทศเนี่ยคิดจากมูลค่าของสินค้าส่งออกและมูลค่าของสินค้านำเข้ารวมกัน ปริมาณการค้าระหว่างประเทศเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปตามสภาพเศรษฐกิจและนโยบายการค้าของประเทศนั้นๆ ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยมักจะมีปริมาณการค้าระหว่างประเทศสูงกว่าประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยศักยภาพของเขาความพร้อมนะฮะ ทุนเยอะกว่าทรัพยากรอาจจะมีสูงกว่ามากกว่าเทคโนโลยีเขาล้ำหน้ามากกว่า3อย่างนี้มีผลนะครับต่อปริมาณการค้าระหว่างประเทศนะฮะ ทรัพยากรเกิดมาจากสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศเทคโนโลยีเกิดจากความร่วมมือความการพัฒนาของประเทศนั้นๆ รวมถึงทุนด้วยนะฮะ ประเทศที่ได้เปรียบทางด้านทุนด้านเทคโนโลยีและก็ด้านทรัพยากรเนี่ยประเทศนั้นเนี่ยจะมีปริมาณการค้าระหว่างประเทศที่สูงนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของดุลการค้าระหว่างประเทศนะฮะ อันนี้อ่านว่าดุลการค้านะครับอย่าอ่านว่าดุลการค้านะฮะ ดุลการค้านะครับหรือ balance of trade นะ คือการเปรียบเทียบมูลค่าสินค้าส่งออกและมูลค่าสินค้านำเข้านะครับในเวลา1ปี ดุลการค้าเนี่ยมี3ลักษณะก็คือมีดุลการค้าแบบเกินดุลนะครับก็คือมูลค่าสินค้าส่งออกเนี่ยมีมากกว่ามูลค่าสินค้านำเข้า ดุลการค้าสมดุลนะฮะมูลค่าสินค้าส่งออกเท่ากับมูลค่าสินค้านำเข้านะฮะ ดุลการค้าขาดดุลก็คือมูลค่าสินค้าส่งออกเนี่ยน้อยกว่ามูลค่าสินค้านำเข้านักศึกษาสังเกตนะครับว่าดุลการค้านี่คือเกิดขึ้นกับประเทศผู้ส่งออกสินค้านะครับเมื่อสินค้าส่งออกมีมูลค่ามากกว่าสินค้านำเข้าแปลว่าเราขายของได้มากกว่าเราซื้อกลับเราได้กำไรนะฮะ ในขณะที่การค้าขาดดุลเนี่ยเราส่งออกสินค้าได้มากกว่าเราซื้อกลับนะฮะเราขาดทุนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับประเทศไทยร่วมกันจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียนนะฮะหรือ AFTA นะครับ ASEAN Free Trade Area นะครับ AFTA AFTA ซึ่งมีข้อตกลงจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศสมาชิก AFTA เนี่ย ต่ำกว่าร้อยละ0 ถึง 5 เท่านั้น ประเทศสมาชิก AFTA เนี่ยมีทั้งหมด10ประเทศที่จะเก็บภาษีในอัตราเท่ากันหมดในอัตราที่ต่ำกว่า WTO นะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ข้อบังคับที่ว่าออกโดย WTO เนี่ยทุกประเทศจะต้องมีการจัดเก็บสินค้าในอัตราที่เท่ากัน นะครับ แต่ว่า AFTA เนี่ยก็เป็นองค์กรอีกองค์กรหนึ่งองค์การนะครับเรียกว่าองค์การอีกองค์การหนึ่งที่ว่าเป็นกรอบความร่วมมือของในแถบอาเซียนซึ่งดุลการค้าของประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะขาดดุลมาตลอดนะครับนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2495 เป็นต้นมาเนื่องจากสินค้าเข้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าอุตสาหกรรมเช่นเครื่องจักรไฟฟ้าเครื่องจักรที่ใช้ในอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์แผงวงจรไฟฟ้าน้ำมันดิบซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรานำเข้ามาเพื่อพัฒนาประเทศแล้วก็พัฒนาประเทศให้กลายเป็นประเทศที่เป็นอุตสาหกรรม ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้ประเทศพัฒนาก้าวเข้าสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะคือมีความโดดเด่นทางด้านอุตสาหกรรมด้วย ส่วนสินค้าออกเนี่ยจะเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ด้านเกษตรกรรมนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าการส่งออก สินค้าด้านเกษตรกรรมให้ มันเท่ากันกับมูลค่านำเข้าสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ย เราเสียเปรียบแน่นอนนะ เรามาดูในส่วนนี้ว่าการเงินระหว่างประเทศนะครับ International Finance นะ การเงินระหว่างประเทศเป็นการแสดงความสัมพันธ์ ด้านการเงินระหว่างประเทศหนึ่งกับอีกประเทศหนึ่ง นะ อันสืบเนื่องมาจากการค้าระหว่างประเทศ การกู้ยืมเงินและการชำระหนี้การลงทุนระหว่างประเทศและการช่วยเหลือกันระหว่างประเทศนะครับแน่นอนนะฮะเมื่อมีการค้าเงินตรามันก็ต้อง ไหลเข้าไหลออกนะฮะ การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศก็คือการเปรียบเทียบราคาของเงินตราประเทศหนึ่งกับเงินตราของอีกประเทศหนึ่ง โดยทั่วไปมักจะเทียบค่าเงินตราของประเทศตนกับเงินดอลลาร์สหรัฐ การที่จะต้องแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนั้นเพราะ เมื่อมีการดำเนินธุรกิจการค้าระหว่างประเทศแต่ละประเทศมีหน่วยเงินตราที่ไม่เหมือนกันรวมถึงอัตราการแลกเปลี่ยนที่ต่างกัน ซึ่งการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ยก็เพื่อทำให้การค้าระหว่างประเทศการซื้อขายกันเนี่ยเป็นไปได้สะดวกขึ้นนะ เงินตราที่ได้รับการยอมรับและใช้เป็นสื่อในการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีเงินดอลลาร์สหรัฐเงินเยนของญี่ปุ่น และก็เงินยูโรของสหภาพยุโรปนะครับ การแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยธนาคารกลางจะเป็นผู้กำหนดอัตราแลกเปลี่ยน โดยเทียบค่าเงินของตนกับทองคำหรือเงินตราสกุลอื่นภายใต้เงื่อนไขที่กองทุนการบริหารเงินระหว่างประเทศกำหนดนะครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะฮะก็คือ IMF นะครับ ชื่อนี้ เราจะคุ้นหูกันในตอนวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งนะฮะ ดุลการชำระระหว่างประเทศ Balance of Payment นะ ก็คือรายการแสดงยอดรายรับและรายจ่ายของประเทศที่เกิดจากการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศในระยะเวลา1ปี ซึ่งดุลการชำระระหว่างประเทศเนี่ยประกอบด้วยบัญชีเดินสะพัดเป็นบัญชีที่แสดงดุลการค้าและดุลบริหารนะ อันที่2ก็คือบัญชีทุนเคลื่อนย้าย เป็นบัญชีที่แสดงการนำเงินไปลงทุนระหว่างประเทศทั้งภาครัฐและเอกชน 3นะครับบัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศเป็นบัญชีที่แสดง การเปลี่ยนแปลงจำนวนเงินสำรองระหว่างประเทศในแต่ละปีนะครับ ทุนสำรองระหว่างประเทศนี้ก็คือทรัพย์สินของประเทศที่เก็บไว้ในรูปแบบของเงินสกุลต่างๆในประเทศ รวมถึงทองคำแท่งด้วย แล้วก็ข้อที่4นะฮะ บัญชีเงินโอนและบริจาคเป็นเงินที่ได้เปล่า หรือเงินบริจาคระหว่างประเทศ ทีนี้นะครับดุลการชำระเงินเนี่ย มันมีอยู่3ลักษณะนะฮะ หนึ่งก็คือดุลการชำระเงินขาดดุลก็คือรายรับต่ำกว่ารายจ่าย ดุลการชำระเงินเกินดุลก็คือรายรับสูงกว่ารายจ่าย ดุลการชำระเงินสมดุลก็คือรายรับเท่ากับรายจ่ายนะ ซึ่งในถามว่าดุลการชำระเนี่ยคิดมาจากอะไรนะครับ ก็มันคิดมาจากรายรับทั้งหมดที่ได้รับจากต่างประเทศนะฮะ หักลบกับรายจ่ายทั้งหมดที่ได้จ่ายไปในต่างประเทศนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างดุลการค้ากับดุลการชำระเงินนะครับ ดุลการค้าเนี่ยจะเปรียบเทียบเฉพาะมูลค่า สินค้าที่นำเข้าส่งออกเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ดุลการชำระเงินเนี่ย เปรียบเทียบเฉพาะรายรับกับรายจ่ายที่เกิดจากการติดต่อกัน ระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งเป็นการติดต่อกันในทุกๆด้านเลยนะ แต่ดุลการค้าก็เป็นส่วนหนึ่งของบัญชีดุลการชำระเงิน กล่าวคือดุลการค้าจะคิดจากมูลค่าสินค้านำเข้าและมูลค่าสินค้าส่งออกซึ่งเป็นรายรับรายจ่ายของประเทศ จึงถูกนำไป คิดเป็นมูลค่าของดุลชำระเงินด้วย เข้ามาสู่เรื่องของการลงทุนระหว่างประเทศนะฮะ การลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยหมายถึงการที่รัฐบาลหรือเอกชนของประเทศหนึ่งนำเงินไปลงทุนหรือดำเนินธุรกิจเพื่อแสวงหากำไรในอีกประเทศหนึ่ง ปัจจุบันการลงทุนระหว่างประเทศส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบการดำเนินงานโดยวิสาหกิจ และมีสถาบันทางการเงินของเอกชนเป็นผู้จัดหาเงินทุนสำหรับโครงการต่างๆนะ สาเหตุของการลงทุนระหว่างประเทศนะครับก็จะมีในส่วนของการลดต้นทุนการนำเข้าวัตถุดิบการลดต้นทุนแรงงาน ขยายตลาดนะโดยการตั้งโรงงานการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดมากขึ้น ได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีนะครับ ในส่วนของการขยายตลาดเนี่ยผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะว่าการตั้งฐานผลิตเนี่ยก็เพื่อลดค่าใช้จ่าย ในการส่งออกแล้วก็เป็นการขยายสินค้าให้ใกล้กับตลาดมากขึ้นนะฮะ ส่วนข้อ4เนี่ยในส่วนของได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อบางประเทศดำเนินนโยบายสนับสนุนให้มีการจัดตั้งฐานการผลิตนะครับ ผลดีของการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยก็คือทำให้การค้าระหว่างประเทศเนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยก็จะดีขึ้นแล้วก็มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ซึ่งการลงทุนของต่างประเทศในประเทศไทยเนี่ยรัฐบาล สนับสนุนและส่งเสริมการลงทุนของต่างประเทศและจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ Board of Investment นะครับเพื่อทำหน้าที่สนับสนุนการลงทุนโดยให้สิทธิพิเศษต่างๆแก่ผู้ลงทุนเช่นลดหย่อนภาษีศุลกากรสินค้าส่งออกและนำเข้าวัตถุดิบนะ หรือตั้งกำแพงภาษีสินค้าจากต่างประเทศเพื่อคุ้มครองอุตสาหกรรมที่ผลิตได้ในประเทศไทย เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้พูดถึงสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะหรือ BOI นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยคืออะไร องค์กรนี้นะครับเป็นส่วนราชการซึ่งปัจจุบันเนี่ยสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะทำหน้าที่ส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทย ทั้งในด้านการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและอำนวยความสะดวกด้านการลงทุนรวมถึงสนับสนุนธุรกิจต่างๆที่ดำเนินการทั้งในและต่างประเทศนะครับโดยภารกิจหลักขององค์กรนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย6ข้อนะ 1. บริการให้คำแนะนำปรึกษาข้อมูลด้านการลงทุน และการขอรับส่งเสริมการลงทุนนะ ในข้อที่2เนี่ยประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินธุรกิจแก่นักลงทุนเช่นการจัดตั้งบริษัทหรือการยื่นขอใบอนุญาตทำงานเป็นต้นนะครับอันนี้ในส่วนของธุรกิจนะฮะ ข้อ3บริการเชื่อมโยงและจัดหาผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศนะให้ความสะดวกในการลงทุนนะข้อ4นะครับบริการจัดหาผู้ร่วมทุนข้อ5บริการแนะนำและรับรองผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยศูนย์บุคลากรทักษะชั้นสูง ข้อ6นะครับบริการให้คำแนะนำการลงทุนของคนไทยในต่างประเทศและจัดอบรมหลักสูตรการลงทุนของคนไทยในต่างประเทศ นี่คือ งานหลักของ BOI นะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะผมได้พูดถึง IMF นะฮะกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะฮะ IMF เนี่ยเป็นองค์กรที่รัฐบาลของกลุ่มชาติพันธมิตรนะฮะได้ร่วมกันก่อตั้งขึ้นโดยมีฐานะเป็นทบวงการชำนาญพิเศษของสหประชาชาติหรือ United Nations UN นะ โดยมีข้อบังคับว่าประเทศที่จะเป็นสมาชิกของธนาคารโลก จะต้องเป็นสมาชิกของ IMF ด้วย และประเทศที่สมัครเป็นสมาชิกของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF เนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกขององค์กรสหประชาชาติอยู่แล้วนะครับโดยกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยมีบทบาทหลักในการสอดส่องดูแลเศรษฐกิจรวมทั้งให้ความช่วยเหลือทางการเงินและการช่วยเหลือด้านวิชาการให้แก่ประเทศสมาชิกเพื่อให้ระบบการเงินระหว่างประเทศมีเสถียรภาพนะฮะผมได้พูดถึงการสอดส่องดูแลด้านธุรกิจของ IF ใช่ไหม IMF เนี่ยจะติดตามภาวะเศรษฐกิจการเงินของประเทศสมาชิกอย่างใกล้ชิด และประชุมหารือกับประเทศสมาชิก ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะจัดประชุมกันทุกปี โดยเจ้าหน้าที่ของ IMF เนี่ยจะไปเยือนประเทศสมาชิกเพื่อประเมินภาวะและเสถียรภาพของเศรษฐกิจของประเทศ รวมทั้งให้ข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายนะฮะทั้งนี้กองทุนการเงินจะประมวลข้อมูลเศรษฐกิจของสมาชิกในแต่ละประเทศเพื่อนำมาประเมินภาวะเศรษฐกิจระดับภูมิภาคและระดับโลก โดยจะเผยแพร่ผลการประเมินทุกครึ่งปี ในส่วนการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินเนี่ย IMF จะให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ประเทศสมาชิกที่ประสบปัญหาดุลการชำระเงินนะครับ เพื่อช่วยฟื้นฟูเสถียรภาพและการเติบโตทางเศรษฐกิจผ่านโครงการกู้เงินประเภทต่างๆที่ทำกับ IMF นะฮะ ซึ่งเงินทุนของ IMF เนี่ยได้มาจากการชำระเงินค่าโควต้าของแต่ละประเทศ ดังนั้นความสามารถในการกู้เงิน ของ IMF เนี่ยจึงกำหนดโดยโควต้ารวมของประเทศสมาชิกเป็นหลัก นะฮะ ในส่วนของการช่วยเหลือทางวิชาการเนี่ย IMF จะให้ความช่วยเหลือทางวิชาการแก่ประเทศสมาชิก เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการกำหนดและดำเนินนโยบาย ซึ่งมี 4 ด้านหลักๆเลยคือ 1 นโยบายการเงินและนโยบายสถาบันการเงิน 2 นโยบายการคลังและบริหารหนี้สาธารณะ 3 สถิติข้อมูลและ 4 กฎหมายเศรษฐกิจการเงินนะครับ
ก็จบไปแล้วนะสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์และผลกระทบทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะกับภูมิภาคอื่นทั่วโลก ก่อนจากกันนะก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยสแกน QR Code ทำแบบสอบถามที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะครับ ขอบคุณครับ